สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมา อำเภอสังขะมาที่เทศบาล อำเภอสังขะ วันนี้เราก็ได้ มาสังเกตการในการรับสมัครนายกเทศบาล ตำบลสังขะวันนี้เราก็ได้มาพบกับท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติสสเขตหกท่านก็เดินทางมาให้กำลังใจนะครับพี่น้องที่ได้มา รับสมัครนายกเทศบาลตำบล สังขะครับท่านสสวันนี้
ครับสวัสดีครับ
กิจกรรมวันที่สามจันทร์ที่สามสิบเอ็ดของเดือนเมษามีนาวันนี้ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่ท่าน มาสังเกตการณ์ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้ มา ดูการรับสมัครเทศบาลตำบลสังขะ โดยเฉพาะวันนี้ทีมงาน เทศบาล คนเดิมมาสมัครเนาะ
คนเดิมคนเดิม
เราก็ในฐานะคนพื้นที่ตรงนี้ก็มาดูมาให้กำลังใจนะครับ
ครับผมครับ
มาให้กำลังใจ แล้วก็มา มามอบ
อ่า
ดอกไม้
ดอกไม้และก็มาลัย
พวงมาลัยครับ
ให้เป็นกำลังใจผู้สมัคร
ครับ นั่นแหละ
วันนี้ อ่าทราบว่า ผู้สมัครตอนนี้มีมา อ่าคณะเดียว
ครบ ครับมาคณะเดียวตอนนี้
คณะเดียวมีมาคณะเดียวตอนนี้
วันนี้สมัครมือเดียว
เบอร์เดียว
ครับ
ครับ แต่ก็ยังยังยังไม่หมดเขตนะครับก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่ายังไม่หมดเขตวันนี้เป็นวันแรกครับเป็นวันแรก
นี่วันแรกครับวันแรก
นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศครับท่านผู้สมัคร
ครับ
ท่านอดีตนายกกิ่งการ
ครับ
นะครับก็อยู่ด้านนู้นอ่ะทีมงานไปเก็บภาพสวยๆท่านนายกคนใหม่นะครับว่าว่าที่ผู้สมัครนายกคนใหม่นะครับ อดีตนายกกิ่งการนะครับวันนี้ก็ทีมงาน
เอาไหนอีกเขตหนึ่ง
Kon Surin Tamdee เราก็มาเก็บบรรยากาศนะจันทร์ที่สามสิบเอ็ดของเดือนมีนานะครับส่งท้าย
เมา เมา
เดือนนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราได้เดินทางมาอำเภอสังขะวันนี้นะ
จัดแถวก่อนจัดแถวก่อนแล้วเก็บ
ครับเป็น ครับเป็นภาพที่สวยงามมากครับ ครับถึงจะร้อนแต่ก็ร้อน
มามาคนละเขตอ่ะอยู่ตรงนี้
ข้างในเย็น
อ่า
มีมีมีกี่เขตฮะสองเขตเขตละหก เขตละหกเอาสองเขต เขตหนึ่งกับเขตสอง ฝั่งนี้เขตหนึ่งอ้าวไหนเขตสอง
โซนอ่ะ
อ๋อเขตสองกำลังมานะครับ
สลับไหมสลับสลับกันไหมหนึ่งสอง
ท่าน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 นายกครับ
อยู่คนละเขตเลย
อ่าสลับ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 
เดี๋ยว
อยู่คนละเขต
เดี๋ยวถามเขาไหนเขตหนึ่งเบอร์ละเขตหนึ่งมาครบยังยกมือสอง
อันนี้อันนี้แม่อันนี้ เบอร์อะไรครับ เบอร์สาม
ตอนนี้เรากำลังจัดระเบียบความสวยงาม ท่านอดีตนายกครับวันนี้จับเบอร์หรือยัง ได้เบอร์อะไรครับ โอ้จับแล้วได้เบอร์หนึ่งเพราะมีผู้สมัครอยู่แค่คนเดียว ครับก็ไม่เป็นไรเพราะยังไม่หมดเขต ยังเหลืออีกหลายวันวันนี้เพียงเป็นวันแรกนะ อ่ายัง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  อ่าตอนนี้ทั้งสองเขตเขตหนึ่งเขตสองครบยัง ไหนเขตหนึ่งยกมือหน่อยครับเขตหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวครบ เขตสองเอ้ามา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ ครบ สิบสองท่านนะครับสองเขต ครับอ้าววันนี้ มาสัมภาษณ์ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศบาลท่านนายก อดีตนายกกิ่งการท่านครับรู้สึกยังไงวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เราได้ มาบ้านเดิมแล้วมาสมัคร
ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะคะ ยินดีแล้วก็ดีใจกับ ชุมชนได้มาให้กำลังใจนะคะซึ่ง
ครับมากเลย
มาอย่างมากมายทั้งๆที่ไม่ได้นัดนะคะ ก็
อือฮึ
วันนี้กำลังใจมาล้นหลามกับการมาสมัครนายกเทศมนตรีในวันนี้ค่ะ
ครับผม วันนี้เราก็ดีใจกับว่าที่ผู้สมัครนะครับแล้วก็ว่าที่สททั้งสองเขตนะครับหน้าตาสดชื่นแจ่มใส แดดจะร้อนแต่ใจก็เย็น มีความสุขครับเดี๋ยวทีมงานของเราเก็บบรรยากาศญาติพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจโดยที่ไม่ได้นัดหมายรวมทั้งท่านสสเขตหกท่านล้ำเลิศพัวพัฒนโชติ
ไอ้พ่อพ่อ
ท่านก็มาให้กำลังใจ นะครับ
เอาไหน พวงมาลัยอะไรล่ะ
อ่ะมามีอะไรมามอบ
อ่าเหรอ
ให้กำลังใจอ่าว่าที่ท่านผู้สมัครเทศบาล
อ่า ครับครับ อ่าให้กำลังใจให้กำลังใจครับครับ
ให้กำลังใจ ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลสังขะนะครับเนี่ยวันนี้ท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติสสเขตหกพร้อมกับท่านสจชมพู่ท่านสจศรีนรงค์ป้ายแดงคนใหม่อ่า วันนี้เดินทางมาไกลมาให้กำลังใจ
รุ่นใหม่คนละรุ่นนายกเทศนายกเทศมาแล้ว
อ่านายก
นายกเทพ
อ้าวนายกเทพรักษาเนี่ยนี่มาเช่นกันนายกฟ้าอ่านายกฟ้าก็มาให้กำลังใจ
มอบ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 ไปเอามอบมอบ
นะครับ อ้าวมา ท่านนายกเทพรักษามามอบเลยท่านสจมอบก่อน
มาคนนั้นด้วยใช่ไหม
อ่าท่านสจมอบก่อน นี่นะครับสจทุกเขตสจชมพู่ ผู้มีแต่ให้ ให้แต่ท่านได้รับความเดือดร้อนนะครับโทรหาได้สจชมพู่ ตอนนี้ ตอนนี้ว่าที่ท่านสจคนใหม่ป้ายแดงศรีนรงค์นะครับ มอบให้ ว่าที่ผู้สมัครท่านนายกเทศบาลท่านนายกกิจการอ่ะท่านนายกเทพรักษา ท่านนายกฟ้านะวันนี้ก็นำ
ไม่ใช่นายก
ลูกสาวนะครับ
นะครับนี่นายกเทพนะเนี่ย
เหรอเทพรักษานายกฟ้านายกฟ้า
นายกเทพ
มานะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังเฮียหัวของเรานะครับ พ่อพระอีกคนหนึ่งนี่พ่อพระเช่นกันนี่ครับมาให้กำลังใจว่าที่ผู้สมัครนายกเทศบาลครับ สุดยอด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  ครับ สู้สู้ ครับสู้สู้เพื่อตำบลสังขะของเรา
เทศบาลค่ะ
เทศบาลตำบลสังขะ
สู้อยู่แล้ว
ครับผม
สู้อยู่แล้วค่ะ
ครับ วันนี้ก็มีพี่น้องมาให้กำลังใจมากมายเลยครับอ่ะครับหลบแดดได้แล้วครับ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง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 ขอภาพหนึ่งครับ
เดี๋ยวเป็นลม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพอีกหนึ่งภาพครับ
เหมือนสี่ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวสี่ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอลูกเดี๋ยวเชิญท่านนายกนะครับเดี๋ยวเหมือนสี่ปีที่แล้วนะครับ มองกล้องมองกล้องนี้นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อ่ะถอยถอยอ่ะอ่ะเก็บบรรยากาศ
มองกล้องนี้นะครับมองกล้องนี้นะครับ เหมือนสี่ปีที่แล้วนะครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ชูนิ้วหน่อยนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
หนึ่งสอง
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็เก็บบรรยากาศนะครับ ในการรับสมัครครับนายก เทศบาลตำบลสังขะเอาด้านนู้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ นายกเทศบาลรวมกับสทนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ของเทศบาล ตำบลสังขะ พร้อมหน้าพร้อมตานะครับมาทำหน้าที่เปิดรับสมัครนะครับวันนี้คนสุรินทร์ทำดีวันนี้ได้สัญจรมาอำเภอสังขะนะครับเพื่อมาเก็บบรรยากาศในการเปิดรับสมัครคือทำให้พี่น้องเชิญชวนมาเลือกตั้งกันเยอะๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ท่านประธานกกตประจำ เทศบาลตำบลสังขะครับวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราได้สัญจรมาครับท่านประธานครับวันนี้ในการเปิดรับสมัครวันแรกวันนี้รู้สึกยังไงครับท่านประธานเชิญครับผ่านคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นและก็ ดีใจที่มีผู้ที่จะมารับสมัคร เป็นนายก เทศบาลตำบลสังขะแล้วก็สมาชิกครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับ เจ้าหน้าที่ทั้งท่านผู้อำนวยการ การเลือกตั้งของเทศบาลก็ มีความพร้อมในการจัดสถานที่ต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่รับสมัคร ตอนนี้ก็เบาบางลงแล้ว ก็เลยมีหน้าที่ที่จะ มีเวลาที่จะดูแล เรื่องของ การอำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้
ครับ
ท่านท้องถิ่นอำเภอท่านมีอะไรที่จะฝากผ่าน
ครับ
Kon Surin Tamdee เพื่อให้พี่น้องเชิญชวนในเขตเทศบาลไม่ว่าแต่เทศบาลของอ่า อ่าอำเภอสังขะนะครับ ทั่วประเทศที่ได้จัดเตรียมรับสมัครที่จะพร้อมเลือกตั้งเชิญเลยครับ
ครับ ผมสุดลมภักดีครับท้องถิ่นอำเภอสังขะในฐานะของกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลสังขะก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับประชาชนสุรินทร์หรือทั่วประเทศเนี่ยมาใช้สิทธิ์นะครับในวันเลือกตั้งในวันที่
อือฮึ
สิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ การเลือกตั้งระดับท้องถิ่นถือว่าเป็น บันไดขั้นพื้นฐานนะครับของการที่จะพัฒนาชุมชน ได้ตามความต้องการที่ใกล้ชิดที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนทุกท่านควรมาใช้สิทธิ์ ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ดีที่ทางกกตจังหวัดเนี่ยได้มีการประกวดผู้มาใช้สิทธิ์นะครับซึ่งมีรางวัล ให้นะครับ กับเทศบาลหรือว่าหน่วยที่มีการ ใช้สิทธิ์มากที่สุดนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมาใช้สิทธิ์อย่าง เต็มที่นะครับให้ครบทุกคนนะครับขอบคุณครับ
คิดว่าวันนี้เป็นวันแรกนะวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดของเดือนมีนาแต่ ยังไม่หมดเขตเลือกตั้ง
ครับ
ครับเจ้าหน้าที่ของเราก็พร้อมที่จะมาตั้งโต๊ะรับสมัครพี่น้องที่มีจิตจำนงที่จะมาสมัครใช่ไหมครับท่านท้องถิ่นครับพี่น้องครับวันนี้ทีมงาน
ถึงว่า
Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาสัมภาษณ์ท่านผอ.การเลือกตั้งและท่านท้องถิ่นอำเภอนะฮะคณะกรรมการแล้วเราก็จะเก็บบรรยากาศเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee ได้ดูได้ชมนะครับวันนี้ครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับเชิญทีมงานเก็บบรรยากาศได้เลยครับ
ตอนนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่ที่รับสมัครครับวัน ของ
ก็ต้องขอขอบคุณเพจ
เทศบาลตำบลสังขะ วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับวันนี้วันแรกครับ
สุรินทร์ชาวสุรินทร์ทำดี
ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็มีโอกาสได้มา
คนสุรินทร์ทำดีนะครับซึ่งก็เป็นสื่อ
สังเกตการณ์ครับเรื่องของการรับสมัคร
สร้างสรรค์
กับเรือ
โดยเฉพาะช่วงที่ มีการรณรงค์ให้คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุด
ทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทำอย่างไร ตั้งเทศบาลตำบลสังขะนะครับ ก็ขอ รณรงค์เชิญชวนประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชน ที่ อยู่ในเทศบาลตำบลสังขะนะครับได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ไปดูวิธีการกาบัตร บัตรไหนบัตรบัตรดีบัตรไหนบัตรเสียบัตรไหนที่ไม่ประสงค์นะครับทำอย่างไรจะให้จะให้มีบัตรเสียน้อยที่สุดหรือว่าไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็ รณรงค์ร่วมกันมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งวันที่วันอาทิตย์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดเนาะไปตัดต่อนะวันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เชิญชวนมาร่วมกันใช้สิทธิ์นะครับ
ของการรับสมัคร เลือกตั้งนายกเทศบาล ทั่วประเทศครับอันนี้เป็นของเทศบาลตำบลสังขะครับในทางพี่น้องที่มาให้กำลังใจผู้สมัครครับก็ได้มา ร่วมขวัญนะครับ ครับ ท่านสสล้ำเลิศพัวพระจุลครับท่านก็ได้มาร่วมให้กำลังใจผู้สมัครด้วยครับเป็นวันแรกครับวันนี้ นี้วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ การ เลือกตั้ง สมาชิกสภา เทศบาลแล้วก็ นายกเทศมนตรีครับ ของจังหวัดสุรินทร์เราครับที่เทศบาลตำบลสังขะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ พี่น้อง ที่ เดินทางมาให้กำลังใจครับ ก็ ให้กำลังใจผู้ที่จะมาสมัคร เพื่อรับการเลือกตั้งครับ เป็นสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ ท่านนายกเทศมนตรีครับ ของเทศบาลตำบลสังขะครับ หลายๆท่านก็วันนี้มากันคึกคักครับที่ เทศบาลตำบลสังขะ วันนี้ ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็มีการได้มาร่วมสังเกตการณ์วันนี้ครับ ก็ วันนี้ก็ได้มาที่จุดแรกครับเทศบาลตำบลสังขะครับ เป็นการรับสมัคร เลือกตั้งนายกเทศมนตรีแล้วก็ สมาชิกสภาสภาเทศบาล ของตำบลสังขะครับ ก็เป็นผู้ที่สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลครับ ของตำบลสังขะ ก็ทีมงานที่มาให้กำลังใจครับ